ถึงเทศกาลกินเจแล้วจะกินเจยังไงนะให้ชะลอวัย เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพหรือว่า Anti-Aging and Regenerative Medicine สามารถกด Subscribe ติดตามมาได้เลยครับ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เนี่ยมาในชุดที่ ชุดนอนนะ <laughs> พูดตรงๆเลย ก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับก็ตื่นมาวันนี้มันเป็นวันพิเศษเนาะเป็นวันที่เริ่มต้นเทศกาลกินเจของปี สองห้าหกสาม นะครับ ก็ผมก็เลยอยากจะเล่าเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ว่าจะทำยังไงนะที่จะ ใช้ ช่วงเวลาเนี้ยในการกินเจนะครับในการถือศีลกินเจในการงดเนื้อสัตว์เนี่ย จะกินยังไงเนี่ยให้ ร่างกายเราเนี่ยได้รับ สารอาหารครบนะครับตามที่ร่างกายต้องการนะครับเอางี้พูดง่ายๆเลยนะภาษาชาวบ้านเลยนะ กินตามปากเราเนี่ยอันนี้คือความรู้สึกเราใช่ไหมแต่กินตามเซลล์เนี่ยอันนี้คือต้องใช้วิทยาศาสตร์ต้องใช้ความรู้ถูกไหมครับเดี๋ยววันนี้เรามาเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังว่า กินตามเซลล์ยังไงในเมื่อเงื่อนไขเนี่ยคือเป็นเทศกาลกินเจเนาะ ทำยังไงให้ เซลล์เราเนี่ยอิ่มนะครับตามปากตามไอ้ตามปากเซลล์ตามปากใจนะครับไอ้ตามปากเซลล์ ทำยังไงให้สุขภาพสมบูรณ์สูงสุดเพื่อจะได้เป็นการชะลอวัยนะครับ อย่างแรกนะครับมาดูข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดของการกินเจกันนะกันนะครับ ข้อข้อดีนะครับของการกินเจนะครับก็คือการที่ไม่กินเนื้อสัตว์นะครับในเนื้อสัตว์เนี่ยมันมีกรด arachidonic acid นะครับแล้วก็มีฮอร์โมนที่อยู่ในเนื้อสัตว์เนี่ย สองอย่างเนี้ยมันไม่ได้ดีต่อร่างกายนะครับ arachidonic acid เนี่ยมันจะไปกระตุ้นการอักเสบในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่ได้กินเนื้อสัตว์ก็จะลดการอักเสบจากการได้รับกรด arachidonic acid ออกไปนะครับอันที่สองก็คือฮอร์โมน ในสิ่งมีชีวิตต่างๆมันมีฮอร์โมนตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับนี่พูดถึงธรรมชาตินะยังไม่นับรวมถึงการเลี้ยงการจงใจเลี้ยงการจงใจฉีดฮอร์โมน นะครับ เราก็ได้รับฮอร์โมนจากเนื้อสัตว์มาซึ่งถามว่ามันจำเป็นไหมอะลำพังของฮอร์โมนของเราเนี่ยดูให้ดูแลให้ดีก่อนเถอะแล้วยังไปได้รับข้างนอกจากเนื้อสัตว์เข้ามาอีกนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับทีนี้มาดูข้อจำกัดบ้างนะครับข้อจำกัดมีทั้งหมดสี่ข้อนะครับเรียกว่าข้อควรระวังนะครับข้อควรระวังสี่ข้อของการกินเจข้อแรกก็คือวิตามิน บี สิบสอง ในเนื้อสัตว์เนี่ยมีวิตามินเนื้อสัตว์แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะ ก็จะมีวิตามิน บี สิบสอง อยู่เยอะทีนี้พอเราไม่ได้กิน เนื้อสัตว์ไปปุ๊บเราก็มีโอกาสที่จะพร่องนะครับวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีคนกินเจเยอะแยะหมดเลยนะกินแบบเฮ้ยทำไมกินเจแล้วยังเป็นโรคหัวใจอยู่เพราะมีโอกาสสูงมากที่จะพร่องวิตามิน บี สิบสอง นะครับ ข้อที่สองนะครับคนกินเจเนี่ย ในความที่ว่าพอไม่ได้กินเนื้อสัตว์ปุ๊บจะกินอะไรดีก็กินแป้งนะครับมีโอกาสสูงมากที่จะกินแป้งเนี่ยมากไป มากกว่าที่ร่างกายต้องการก็เลยทำให้เกิดเป็นโรคอ้วนนะครับข้อที่สามนะครับ การเลือกไขมันผิดประเภทนะครับ อย่างเช่นไขมันที่เป็นโอเมก้าหกเนี่ยเอามาทอดเอามากินเอามาผัดนะครับ มันก็จะมีความเสี่ยงที่ทำให้กระตุ้นการอักเสบนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สี่ก็คือ อาหารดัดแปลงนะครับ พูดตรงๆเลยนะ ไม่เกรงใจแล้วนะ <laughs> ไส้กรอกเจนะครับ แหนมเห็ดนะ หมูกรอบเจ อะไรอย่างเงี้ย คืออะไรที่มันแบบพยายาม present ออกมาว่ามันเป็นเจ แต่จริงๆแล้วไอ้ความเป็นเจเนี่ยมันคืออย่างนี้นะ คนขาย present ออกมาเป็นความเป็นเจ มาพลิกดูอีกฝั่งหนึ่งอ้าว เฮ้ย มันก็คืออาหารอุตสาหกรรมดีว่ะ แค่ใช้คำว่าเจนะครับ จริงๆแล้วไอ้สามข้อหลังนะ คือการกินแป้งมากเกินไปนะครับ การกินไขมันผิดประเภทนะครับ แล้วก็การกินอาหารดัดแปลงเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะคนกินเจหรอก คนธรรมดานะครับ ถ้าเลือกกินผิดเนี่ยก็มี มีความเสี่ยงสูงกันที่จะได้รับสารอาหารที่ไม่ตรงตามเซลล์ต้องการนะครับ มาดู สิบ ข้อแนะนำนะครับของเทศกาลกินเจว่าจะกินยังไงให้ชะลอวัยนะครับ เริ่มจากข้อแรกก่อนเลย ข้อแรกก็คือให้กินผักนะครับที่เป็นผักใบเนี่ย ในสัดส่วนที่มีปริมาณมากที่สุดนะครับ ผักใบมีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น กวางตุ้งนะครับ ผักบุ้ง ผักกาดขาว คะน้า เอ่อ อะไรที่มันเป็นผักใบๆอ่ะนะครับ อันเนี้ยผักพวกเนี้ยผักที่เป็นผักใบเนี่ยให้กิน ปริมาณที่สัดส่วนที่มากที่สุดนะครับ ข้อที่สองนะครับ เลือกกินโปรตีนที่มีคาร์โบไฮเดรตเนี่ยแฝงอยู่ด้วยนะครับ คือมันไม่ได้มีโปรตีนเพียวๆหรอก มันมีโปรตีนแล้วก็บวกด้วยแป้งนะครับ คาร์โบไฮเดรตเพิ่มเข้ามา เพียงแต่ว่าคาร์โบไฮเดรตพวกนี้ขอให้มันเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนสักนิดนึง เป็น complex คาร์โบไฮเดรตสักนิดนึงนะครับ ก็กินพวกถั่วนะครับ ธัญพืชนะครับ เต้าหู้ อันนี้ให้กินปริมาณรองลงมานะครับ เพียงแต่ว่าต้องพยายามให้มันหลากหลายนะ ไม่ใช่ถั่วก็ถั่วสีเดียวนะ พยายามหลากหลาย ธัญพืชก็สลับกันไปสลับกันมานะครับ จะได้หลากหลาย แล้วก็เต้าหู้ด้วยสำคัญนะครับ เต้าหู้ก็มีวิตามิน บี สิบสอง อยู่นิดนึงนะครับ ไม่ได้เยอะนะ ข้อที่สามนะครับ เลือกกินข้าวที่ไม่ใช่ข้าวขัดสีนะครับ ในข้าวเนี่ยมันก็จะมีคาร์โบไฮเดรตเนาะ มีคาร์โบไฮเดรตที่เราต้องการ เพียงแต่ว่ามันเป็น complex คาร์โบไฮเดรต ก็ข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวซ้อมมือ ข้าวหอมนิล อะไรที่มันเป็นไม่ใช่ข้าวขาวนะครับ อันที่สี่นะครับ รองลงมานะครับ ก็คือพวกเมนูเส้นๆนะครับ เมนูเส้นๆเนี่ยจริงๆมันก็คือแป้งนั่นแหละ เพียงแต่ว่าแป้งมันผ่านการดัดแปลง เราก็ต้องให้ความสำคัญรองลงมาจากข้าว ซึ่งข้าวมันเป็น raw ไง raw หมายถึงว่ามันดิบไง คือข้าวเนี่ยมันเป็น มันเห็นอยู่ว่ามันทำมาจากอะไรใช่ไหม ส่วนเส้นเนี่ยมันทำมันผ่านการดัดแปลงจากการที่เอาวัตถุดิบอะไรพวกนี้มาแปลงเป็นผงแป้งแล้วก็มาทำเป็นเส้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ความสำคัญของเส้นเนี่ยรองลงมา ก็เส้นก็กินนิดๆหน่อยๆนะครับ รองลงมาเส้นบะหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่เจียมอีอะไรก็แล้วแต่นะ ให้กินปริมาณรองลงมาจากข้าวอีกนะครับ ให้ความสำคัญรองลงมานะครับ ข้อที่ห้านะครับให้ความสำคัญนะครับของการกินผักประเภทหัวนะครับพวกมันพวกเผือกพวก หัวไชเท้าอะไรเงี้ยแครอทอย่างเงี้ยนะครับในปริมาณที่รองลงมานะครับคือบางคนเฮ้ยมันก็เป็นผักนี่ใช่แต่ของทุกอย่างที่มันอยู่ตามธรรมชาติแต่มันไม่ได้ไม่มีอะไรเพียวๆนะมันไม่ใช่อาหารเสริมที่มันสกัดมาเฉพาะอย่างเดียวนะครับในผักหัวหัวเนี่ยมันมีไฟเบอร์อ่ะมันมีวิตามินอยู่แต่มันมีแป้ง ซ่อนมาอยู่ด้วยนะครับ เผือกมันอย่างเงี้ยนะครับถึงแม้ว่ามันจะมี แป้งที่ดีนะแต่เราก็ไม่ได้ต้องการกินในปริมาณมากนะครับเราก็ควรจะกินในปริมาณที่มันรองลงมาในปริมาณที่มัน น้อยลงมาให้ความสำคัญน้อยลงมานะครับ ข้อที่หกนะครับเลือกกินผลไม้นะครับให้ปริมาณรองลงมาอีกนะครับนี่ผมไล่ลำดับลงมาเลยนะหนึ่งถึงสิบนะ ผลไม้เนี่ยให้กินผลไม้สดนะครับอย่าเอาไปคั้นแยกกากนะครับเพราะว่าเราต้องการไฟเบอร์ phytonutrient นะครับรวมถึงวิตามินที่อยู่ในนั้นด้วยเราไม่ต้องการแยกไฟเบอร์ออกไปนะครับเราต้องการได้พร้อมๆกันแล้วก็กินนิดๆหน่อยๆก็พอไม่ใช่กินทีเป็นกิโลนะครับ คือผลไม้น่ะดีแต่การกินเยอะๆเกินไปมันไม่ดีข้อที่เจ็ดนะครับให้กินเครื่องเทศเสริมเข้าไปนะครับทุกๆมื้อนะครับเครื่องเทศจะของไทยของเทศของอินเดียของฝรั่งอะไรก็แล้วแต่กินได้หมดนะครับก็ให้ความสำคัญรองลงมานะครับกินเครื่องเทศเครื่องเทศเสริมเข้าไปเพราะว่าเครื่องเทศมันเป็นสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ข้อที่แปดนะครับให้ลองดูว่า เมนูที่เราทำเองหรือบางทีเราไปสั่งเขาหรือไปเลือกซื้อเขาเนี่ย เขาใช้น้ำมันอะไรนะครับเราใช้น้ำมันอะไรในการทำอาหารนะครับให้หลีกเลี่ยงกรดไขมันโอเมก้าหกนะครับโอเมก้าหกมันทำอะไรมันไปกระตุ้นการอักเสบของร่างกายนะครับโอเมก้าหกก็คือไขมันประเภทอะไรน้ำมันพืชนะครับน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันข้าวโพดอะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันไม่ได้ดีต่อร่างกายเลยนะครับทุกวันนี้เราได้รับโอเมก้าหกเนี่ยเกินความจำเป็นมากๆจริงๆแล้วโอเมก้าหกมันเป็นกรดไขมันที่จำเป็นแต่ประเด็นคือพอได้รับเยอะเกินไปมันก็กลายเป็นเกินความจำเป็นไปแล้ว ข้อที่เก้านะครับเลี่ยงเมนูทอดๆนะครับโอ้โหอาหารเจนี่สุดยอดเมนูทอดเพียบนะครับเผือกทอด เอ่อเต้าหู้ทอดนะครับเห็ดเข็มทองทอด หัวไชเท้าทอดนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ย คือคนส่วนใหญ่มันจะมองเงี้ยมันจะมองไอ้ติ่งเล็กๆเนี่ยว่าเป็นอาหารเจแต่ไม่มองส่วนใหญ่ๆว่าเฮ้ยถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นเนื้อสัตว์นะแต่มันผ่านกระบวนการสารพัดสารเพที่มันไม่ได้ทำให้ดีต่อสุขภาพนะครับ อย่ามองแค่แบบไอ้ส่วนเล็กๆที่คนขายเอามา present เอามาบอกว่าอาหารเจนะครับแต่เจเนี่ยมันไม่มีเนื้อสัตว์ก็จริงแต่มันไม่ได้ดีไง ข้อสุดท้ายข้อที่สิบนะครับโอ้โหอันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับทุกวันนี้นะครับ processed food อาหารอุตสาหกรรมนะครับอาหารดัดแปลงนี่เพียบแม้กระทั่งอาหารเจนะครับไส้กรอกทอดไอ้ไส้กรอกนะครับไส้กรอกเจลูกชิ้นเจเห็ดเจแหนมเจหมูกรอบเจอกไก่เจ สารพัดของเจ ถึงแม้มันจะไม่ได้มีเนื้อไม่ได้มีเนื้อสัตว์จริงๆก็เหอะ แต่ส่วนใหญ่มันก็ผสมอะไรผสมแป้ง แล้วมันก็เป็นอาหาร processed food มันไม่ได้ดีต่อสุขภาพเลย อย่างที่บอกมันก็เหมือนเหมือนกันอะเรามองแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนที่ว่ามันไม่มีเนื้อสัตว์ส่วนที่มันเป็นเจ แต่เราไม่มองส่วนใหญ่ๆเลย ว่ามันไม่ได้ดีต่อสุขภาพนะครับ สุดท้ายนะครับฝากเอาไว้นะครับ อาหารเจเนี่ยมันมีข้อดี แต่มันก็มีข้อควรระวังมีข้อจำกัดนะครับ เราควรจะต้องมีความรู้ที่จะเลือกกินได้ถูกนะครับ ว่าจะทำยังไงให้เราเนี่ยเซลล์เราได้รับร่างได้รับอาหารนะครับ ครบสมบูรณ์ตามที่เซลล์ต้องการนะครับ เราจะได้มีสุขภาพสมบูรณ์สูงสุด จะได้เป็นการแก่ชราช้านั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพนะครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สออนไลน์อยู่สองคอร์สนะครับ คอร์สแรกชื่อว่า How to Anti Aging นะครับ คือยังไงเราก็ต้องแก่เนาะ แต่ประเด็นคือเราจะใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ยังไงทำให้ร่างกายเราเนี่ยแก่ชราช้าที่สุดนะครับ มีสุขภาพที่มันสมบูรณ์สูงสุด จะได้อยู่ได้นานที่สุดนะครับ มีสุขภาพที่สมบูรณ์สูงสุดจนกระทั่งถึงวันที่เราจำเป็นจะต้องจากโลกนี้ไปนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ ชื่อว่า Hormone for Anti-Aging นะครับ ฮอร์โมนคือคำสั่ง คำสั่งที่มันมากเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็ไม่ดี ผิดเวลาก็ไม่ดี คำสั่งด้านก็ไม่ดีนะครับ ทำยังไงให้คำสั่งนะครับในร่างกายเรามาทำงานสมบูรณ์สูงสุด เราจะได้แก่ชราช้า จะได้สุขภาพสมบูรณ์สูงสุดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครดูแล้วชอบก็กดไลค์ ถ้าน่าถ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆก็กดแชร์ ถ้าสนใจสุขภาพแบบองค์รวมก็กด subscribe ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยครับ